มาครับบาทเนี่ย มามาเห็ด เมนู ผัดวุ้นเส้น มา คั่วกระเทียม เจียวให้หอมๆนะครับอันดับแรกครับ อือหือกลิ่น เจียวหอมๆนะครับ ต่อไปใส่หมูลงไป รวนหมูให้สุก หมูก็เริ่มจะได้ที่แล้ว พอหมูได้ที่แล้วเราก็ เอาหมูมาพักไว้ ก่อน แล้วก็ จะทำไข่นะครับ ตอกไข่ลงไป การตอกไข่นี่ ต้องใช้มือเดียวนะครับ การที่จะเป็นเชฟ การที่จะเป็นเชฟใหญ่นะครับต้องตอกไข่มือเดียวให้ได้นะครับ ไม่งั้น ก็จะไม่ผ่านขั้นตอนนะครับ สูตรไฟสูตรมันนะครับ หัวไข่พ่อให้มัน หมาดๆ นี่พอไข่ หมาดๆแล้วนะครับมันจะได้ไม่เละนะครับ นี่ครับ ไข่ได้ที่แล้วก็ใส่หมูลงไปครับ หมูที่เราเอามาพักไว้ คนให้เข้ากันนะครับนี่มันก็จะเป็นเนื้อไผ่เนื้อมันนะครับ แล้วก็ต่อไปใส่วุ้นเส้นไปเลย ครับ
ใส่ยังไงไม่มีน้ำเอาน้ำใส่
เอ้ยใส่ผัดเป็นก่อนให้มันก็ แล้วก็เติมน้ำลงไปครับ ตามที่เขาจะว่าละ นี่ เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปครับ เพราะว่าเราได้เตรียมมาแล้ว เราก็จะผัดแห้งๆนะครับ รอให้เส้นมันดูดน้ำก่อน เราจะผัดแห้งๆประมาณนี้นะครับ นี่เลย ใส่หอมนะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะครับ ประมาณนี้เลย มาครับนี่ผัดเส้นครับ ได้เวลาชิม อืม อร่อยครับกลมกล่อม ขอสองคำ รสดี